ผมเพิ่งกลับมา ถึงเมืองไทยได้ 5 วัน 6 วัน ตอนนี้ก็กำลังควอรันทีน กักตัวอยู่ที่โรงแรมในกรุงเทพ ก่อนมานี่ก็ มีหลายคน ที่ ผ่านกระบวนการควอรันทีนมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่สุดในชีวิต มันเป็น ความทุกข์อีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนกับติดคุก ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ในห้องเล็กๆเป็นเวลานานมาก ทีเดียว 14 วัน ไม่รวมวันแรกกับวันสุดท้าย ก็ถือว่านานมาก บางคนก็บอกว่าดีแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ ดูหนัง ดูวิดีโอตลอด 14 วันมันจะสนุกมาก ดู Netflix จะมันมาก แต่ว่า ผมไม่ชอบดูหนังผมไม่ค่อยได้ดูหนัง ไม่ถนัดที่จะนั่งดูจอ คอมพิวเตอร์ดูทีวีเป็นเวลานานๆทำไม่ได้เลยจะปวดหัวรำคาญมาก ฉะนั้น ทางเลือกของผมคืออะไรอ่ะผมจะต้อง เบื่อใช่ไหมต้องอยู่กับตัวเองจะทำอะไรบ้างอยู่ในห้อง24ชั่วโมงนี่จะทำอะไรบ้าง มันจะน่าเบื่อมากทีเดียวเลย ทีนี้ก็ทำให้มาคิดว่า เราจะ แก้ไขความเบื่อนี้ได้ยังไง สิ่งหนึ่งที่ คิดขึ้นมาได้ก็คือว่า นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ ที่จะได้อยู่กับตัวเองแบบเงียบๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปไหน ถือว่า เป็นโอกาสดีมากที่จะได้อยู่กับตัวเองจริงๆอยู่กับความรู้สึกของตัวเองจริงๆและในขณะเดียวกันก็คิดว่านี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่จะทำการ fasting หรือการอดอาหาร ก็เป็นไอเดียที่ทำให้ตื่นขึ้นมาเลยว่าโอ้มันสุดยอดมากเลย ที่มีโอกาสได้ควอรันทีน แทนที่จะรู้สึกกังวลเรื่องความเครียดกลายเป็นความรู้สึกของความตื่นเต้น ที่จะได้ ทำการ fasting วันนี้ ก็เป็นวันที่ 6 แต่ผมเริ่มฟาสมาวันนี้เป็นวันที่ 5 คือ วันแรกยังกินอยู่ วันที่ 2 ก็ไม่กิน จนถึงวันนี้ ไม่กินอาหารเลยแต่ผมกินน้ำมะพร้าว ผมกินน้ำมะพร้าววันมื้อละ1ลูกวันหนึ่ง3ลูก อันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ รู้สึกว่าดีมาก เพราะน้ำมะพร้าวนี่เป็น สิ่งที่ไม่มีเส้นใยไม่มีกากไม่มีอะไรร่างกายสามารถดูดไปใช้ได้เลยไม่ต้องทำงานมาก และ สิ่งหนึ่งที่ทำด้วยกันก็คือการสวนหรือดีท็อกเนี่ย ผมก็สวน เช้าเย็นเช้าเย็น ปกติคนก็จะใช้กาแฟใช้มะนาวหรือใช้สมุนไพรรสจืดนิดเย็นอะไรต่างๆแต่ว่าที่นี่ก็ไม่มีทางเลือกมากผมก็เลยใช้ชา ถุงหนึ่งเนี่ย ชาดำเนี่ยถุงหนึ่ง ก็ใช้2ครั้ง แล้วก็ขวดดีท็อกอะไรต่างๆ ก็ทำเองที่นี่ ก็ ถือว่าเป็น โอกาส ดีมาก ที่ได้ สวน และก็อดอาหาร ทำให้ได้ปล่อยโอกาสให้ร่างกายได้พักจริงๆ ก็คือไม่ต้องย่อยมากไม่ต้องทำงานอะไรมาก แล้วก็ ไม่มีขี้ไม่มีอะไรที่จะต้อง จัดการ ลำไส้ก็จะถูกล้างวันละ2ครั้ง2ครั้ง2ครั้ง5วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกดีมากรู้สึกเบารู้สึกสบาย ไม่รู้สึกหิวเลยเพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะทำให้ไม่เพลีย ไม่หมดแรง ผมก็ยังออกกำลังกายออกอะไรได้อยู่ แต่ว่าถ้าออกกำลังกายแบบทั่วๆไปก็อาจจะเหนื่อยกว่าปกตินิดหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมาทำโยคะ นิดๆหน่อยๆ ทุกวันทุกวัน อันนี้คือ 5 วันที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีเวลา นั่ง อยู่กับตัวเองจริงๆที่ผ่านมามัน ไม่เคยมีเวลาได้ทำอย่างนี้เพราะว่าอยู่ที่ไหนก็มีแต่คน อยู่ที่สวนไปนั่นไปนี่ก็มีแต่คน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  ก็เลยไม่มีเวลาได้อยู่กับตัวเองจริงๆช่วงนี้ก็เลยต้อง รู้สึกว่าโชคดี ที่ได้มากักตัว 14 วันเป็นเวลาที่เหมาะสม และก็ เป็นช่วงเวลาที่ ได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆได้เพลิดเพลินได้เป็นเพื่อนกับตัวเองคุยกับตัวเองพิจารณาตัวเองมากขึ้นมากขึ้น ก็ เป็นการ หาทางออกจากความเบื่อหน่าย ที่หลายๆคนคิดว่าการควอรันทีนเนี่ยการกักตัวเนี่ย คือสิ่งที่น่าเบื่อ จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าเราก็สามารถที่จะพลิก ไม่ให้มันเป็นแบบนั้นได้เช่นกัน ก็เป็น ประสบการณ์ ที่ คิดว่า มีค่ามาก ในการกักตัวครั้งนี้ ใครที่จะต้องกักตัว ก็อาจจะคิด ลองทำอย่างนี้บ้างก็ได้นะครับผมคิดว่ามันก็ เป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมาก ลองดูครับ